อันนี้เป็นห้องน้ำที่เราเรียกว่า utedo ค่ะ utedo ก็คือห้องน้ำที่อยู่ด้านนอก อันนี้เป็นห้องน้ำที่แบบว่า original มากๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่ามัน original มากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเหมือนส้วมหลุม <laughs> ส้วมหลุมอะของคนไทยในสมัยก่อนที่สมัยที่ยัง สุขาภิบาลอนามัยยังเข้ามาไม่ถึง แต่อันนี้ แต่อันนี้โอเคเลยค่ะ อันนี้ work ไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้เลยเพราะว่าพ่อปู่ทำเองแล้วเขาก็ก็ เขาก็เขาเรียกอะไรล่ะ มีความทำละเอียดทุกขั้นตอน เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะว่า utedo ของที่นี่เป็นยังไง อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทุก hytte จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับงบประมาณในกระเป๋าเลยค่ะ ใครอยากมีห้องน้ำแบบปกติเหมือนห้องน้ำที่บ้านเลยอะไรเงี้ยก็ก็ทำได้เลยก็สร้างได้เลยนะคะ แต่ทีนี้เราก็ พอมาอยู่ที่ hytte เนี่ยมันก็รู้สึกว่าได้ใช้ห้องน้ำแบบนี้มันก็เป็นแบบอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยค่ะว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเข้ามาดูนะ เห็นไหมคะ อันนี้คือพ่อปู่สร้างเองนะ <laughs> ก็มีอารมณ์ขันอยู่นะคะ เพื่อนก็มีอารมณ์ขันอยู่เด้พี่น้องเอ้ยไอ้ตัวนี้ไอ้ที่เป็นถังๆเนี่ยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราทำธุรกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว สุขาเรียบร้อยแล้วเราก็เราก็เอ่อเอานี้กลบลงไปนะคะ เช็ดก้นแล้วก็กลบลงไปแค่นั้นเองนะคะ ก็ดูเอานะคะ ห้องน้ำ utedo ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองดูนะ ถ้านั่งอยู่ในนี้ นั่งอยู่ในนี้แล้วเราก็ แล้วเราก็ได้เห็น วิวข้างนอกแบบนี้ ในขณะที่เรา นั่งอึไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็น hytte นะคะ ข้างๆ ขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะกำลังพอดีให้มันคือ hytte นะคะ มันไม่ใช่บ้านอะคือมันเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศอะไรบ้านหลังเล็ก ๆ มันไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์เหมือนแบบทุกอย่างมีเครื่องซักผ้า มีเครื่องล้างจานอะไรเงี้ยเหมือนอยู่บ้านเลยมันไม่ใช่นะคะ ซึ่งเราก็เราก็พอใจกับสิ่งที่ <laughs> กับสิ่งที่เรามีมาก ๆ เลย เพราะว่ามัน original สุดๆเลย โดยเฉพาะห้องน้ำนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ